พร้อมนะไปอ่ะ
อ่ะวันนี้เข้าชิงรางวัล
จ้ะ
อะไรยังไงคะ
ก็เป็นเรื่อง Sleep Project ล่าค่ะ เข้าชิงรางวัลก็ดีใจมาสุพรรณหงส์ทั้งทีค่ะเออเป็นเกียรติมากๆค่ะ
เออ เป็นครั้งแรกไหมที่เราได้เข้าชิงเฟรม
เป็นหนังเรื่องแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าชิงค่ะ
ตื่นเต้นหรือลุ้นคาดคาดหวังแค่ไหน
เป็นไงบ้างตอนนี้ อ่า
หนูเป็นคนไม่คาดหวัง แต่ก็ถ้าได้ก็ดีเออ
เออ
ซ้อมซ้อมขึ้นไปพูดยังจะพูดอะไรบ้างบนเวที
อ่าให้มุกดาพูดแทนค่ะ มาด้วยกัน <laughs> มีตัวแทนเขาพูดรู้เรื่องกว่าหนู
<laughs> มีตัวแทนอยู่แล้ว เออเรื่องนี้เราคิดว่าทำไมคณะกรรมการถึงเห็นแล้วแบบว่าเออเอาชื่อนี้เข้าชิงอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเป็นความตั้งใจและเป็นอะไรที่ใหม่ ส่วนตัวในเรื่องของเอฟเฟกต์และ
อืม
ซี จี ต่างๆ ค่ะ ซึ่งหนูว่าทางสลิดก็ทำได้ดีด้วยอืม
อืม
เกินคาดเกินคาด
เออเรียกว่าเป็นหนังไทยแบบแนวใหม่เนาะ
เป็นแนวใหม่ แล้วก็สำหรับหนูหนูดีใจที่แบบมีแนวนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วค่ะ แล้วหนูก็เชื่อว่าสามารถพัฒนาไปได้อีกเยอะค่ะ
เออ เอออ่ะเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลกัน
อ่ะ รอลุ้นรางวัลกัน
ได้ ค่ะ
ค่ะ
มาถึงเรื่องกระแสข่าวเนาะ
อ่า
ล่าสุด ดราม่าที่ดึง
โดนยับเล
แน็กชาลีมาเล่นเอ็มวี
ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างใช่ไหม
กระแสมาแบบอะไรขนาด
เออ
กระแส
นี้
ก็ฉันไม่ได้ รู้สึกอะไรแล้ว รู้สึก อ่า รู้สึกก็มีอ่านบ้างค่ะ
อืม
แต่ใน ในสิ่งที่หนูรู้สึกอะก็คือหนูว่าเขามีสิทธิ์ออกความคิดเห็น
อ่า
อืม แล้วก็ยอมรับทุกความคิดเห็นค่ะ
แต่ว่าคอมเมนต์ค่อนข้างแรงเหมือนกันเนอะเฟรมเนอะแบบถึงขั้นแบบมีแฮชแท็กแบนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราตกใจไหมเออ แบนวันเดอร์เฟรมอย่างเงี้ย
เออ จริงๆหนูไม่ ไม่ได้เล่น X อ่า แต่ว่าก็ ก็ ก็แรงจน จนรับรู้ แล้วก็ ก็ได้เข้าไปอ่านในหลายๆอัน ก็รู้สึกว่าก็โอเคที่แบบหนูรับได้นะ เหมือนยิ่งโตขึ้นหนูก็ยิ่งอ่านแล้วหนูรับความจริงได้ว่าแบบเออเขาทุกคนต่างมีความคิดเห็นของตัวเอง
อืม
ซึ่งหนูโอเคในจุดนั้น
เฟรมนอยไหมอ่ะเพราะเราแบบปล่อยงานใหม่ออกมาก็แบบโดนกระแสแรงเลยอะไรเงี้ย
เออ อะถ้าจะตอบว่าไม่นอยก็โกหก อ่า ก็ ก็มีบ้างรู้สึกค่ะ รู้สึก
มันดาวไหมลูก
มันก็ดิ่งดาวอยู่แม่อ่า
เออ
ก็มีดิ่งดาว
อันนี้ถามตรงๆว่าจริงๆเรามีการดีลกับเขาก่อนที่จะมีกระแสข่าวหรือว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวแล้วอะ
อืม
อ่า ถ้าให้หนูเล่าคือ หนูติดต่อเขาไปตั้งแต่เจ็ดเดือนก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ด้วยความที่มันแบบมันจังหวะมันไม่ลงตัวกันสักทีอ่ะ
อืม
มันก็เลยไม่ ไม่ได้มาเจอกันแล้วมาทำงานด้วยกันพอดี ซึ่งหนูก็มีการปล่อยเพลงภาวะสิ้นยินดีออกมาประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะ
อืม
เอ้ย ไม่ ไม่ถึงเดือนสองเดือนที่แล้ว
อืม
ซึ่งเป็นเวอร์ชันเดี่ยว แล้วหนูก็ไปอ่านคอมเมนต์ แล้วมีแฟนคลับของคุณแน็กเนี่ยเขามาคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบอยากให้คุณแน็กมาเล่น เอ็ม วี เออ หนูก็เลยแบบไม่รู้ว่าไม่ได้คิดอะไร หนูก็อ่าติดต่อเขาไป แค่นั้นเอง มันเป็นการร่วมงาน
แสดงว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจากกระแสข่าวของเขาเองมันจะมากระทบกับสิ่งที่เราแบบตั้งใจแค่ว่าจะเอาเขามาแจมใน เอ็ม วี เรามาร่วมร้องอะไรอย่างนี้
ใช่ คือส่วนตัวหนูอะมองใน part ของงาน
อืม
คือเราติดตามผลงานเขามาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กอะ เรื่องแฟนฉันอะเนาะ
เออเออ
เออแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อยากทำงานด้วย แล้วก็เหมือนใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกัน แล้วก็จะได้ยินเรื่องดี
ค่ะ
ๆ ของเขามา อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นคน อีกคนหนึ่งที่เป็นคนเก่ง แค่นั้นเอง
ตอนแรกมีเผื่อใจไหมเฟรมเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีเหมือนแบบประเด็นมาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้มีเผื่อใจไหมว่ามันจะต้องมีมุมคนที่แบบว่ามาว่าแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ ๆ มีเผื่อใจไหม มีเผื่อใจ แต่ในฝั่งหนูอะ หนูอะมองแค่ พาร์ต งานจริง ๆ หนูแบบไม่ได้แบบเข้าข้างใครหรืออยู่ฝ่ายไหนเลย เพราะว่าหนูก็พูดตามความจริงว่าแบบมันเป็นเรื่องของเขา สอง คน หนูไม่เกี่ยวด้วยเลยอืม
กับกับประเด็นคอมเมนต์อันหนึ่งที่มันจะค่อนข้างแรงมากที่บอกว่าเอ้ยเราเองก็เคยถูก
ค่ะ
กระบอกเสียง
เป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการแบบ
อืม
ย่ำยีผู้หญิง
แต่ว่าเอาคนที่แบบกำลังมีข่าวว่าย่ำยีผู้หญิงด้วยคำพูด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมาเล่น
มาเล่นอย่างเงี้ย
อืม
มันย้อนแย้งไหมอะไร
อันนั้นจะแบบ คือ อา ถ้าใน ในความคิดของหนูนะ คือถ้าจะไปบอกว่าใครทะเลาะกับใคร ย่ำยีใคร หรืออะไรแบบเนี้ย คือหนูอะไม่ได้ทราบเรื่องเลยว่าแบบในความจริงแล้วมันเป็นยังไง หรืออะไร หนูไม่สามารถไปตัดสินได้จริง ๆ ว่าใครเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีใน ในฝั่งของหนูเองนะคะ อืม
มีโอกาสได้คุยหลังไมค์กับแน็กบ้างไหมคะพอเกิดกระแสดังกล่าว
อืม
เอ่อ ไม่ค่อยได้คุยเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งมาก
คือหลังจากที่เป็นประเด็นขึ้นมาคือเรากับแน็กไม่ได้แบบติดต่อเลยใช่ไหม
ๆ มีคุยบ้าง แต่ว่าด้วยความที่ตัวเรา ตัวหนูอะยุ่งมากด้วย เพราะว่าหนูทำเบื้องหลังด้วย ทำข้างหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ตัวเขาก็น่าจะยุ่ง ก็เลยมีคุยบ้าง แต่ว่าคงไม่ได้ ไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้น
แต่เขาไม่ได้มีแบบว่ามาขอโทษหรือแบบว่า
ตัวแน็กอะ
ห่วงเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาก็มีถามว่าโอเคไหม
อ๋อเขาแสดงว่าเขาทราบ
มีอยู่
feedback
หนูว่าเขาทราบนะ ทราบ
แล้วเราตอบเขาว่าไงบ้างเอ่ยพอเขามาขอโทษ
โต ๆ กันแล้วหนูว่าโอเค แต่ว่าตัวเราเองก็ต้องแบบคุยกับตัวเองแหละ เข้าใจ แล้วก็เหมือนฝั่ง อ่า สิ่งไหนที่ตำหนิมา แล้วเรารู้สึกว่าเราเอาไปพัฒนาได้ หรืออะไรแบบเนี้ย หนูโอเคที่จะรับมันค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสอยากจะ
เราเรากลัวจะมีผล เรากลัวมีผลกับยอดวิวตัวเองไหมพอคน
อะไรนะคะ?
anti พอคนแบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวไหมเหรอ อืม ก็มีคิดบ้างค่ะ มีคิดบ้าง ด้วยความที่เราแบบเราปล่อยผลงานออกมาเยอะมาก อะไรแบบเนี้ย มีคิดบ้าง
มันต้องแบบทำให้เราเหมือนแบบกังวลมากขึ้นหรือคิดมากขึ้นไหมเฟรมว่าแบบว่า
ดึงใครมาร่วมงาน
จะเอาใครมาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคิดนะ แต่ว่าส่วนตัวหนูมองว่าแบบ อืม ก็ ก็คิดมากขึ้นค่ะ จริง ๆ เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้ว อาจจะต้องคิดเยอะกว่าเดิมอีก
เออ
อ่า
อืมเป็นคนคิดเยอะมาก
เออ
แล้วถ้ามีโอกาสจะได้อธิบายให้กับคนที่เขาแบบโจมตีเราไม่เข้าใจเราอยากจะอธิบายอะไรในส่วนตรงนี้บ้างอะ
โอ้โฮ ไม่มีอะไรจะอธิบายเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนน่ะต่างมีมุมมองของตัวเอง ซึ่งหนูไม่ได้มองว่ามุมไหนผิดเลยนะ
อ่า
เออ แต่ว่าตัวหนูเองก็ต้องมองหลาย ๆ มุม เหมือนพะ พยายามทำความเข้าใจในทุกมุม พอเราพยายามทำความเข้าใจในทุกมุมอะ มันก็ มันก็เหมือนทุกอย่างมันก็ ความรู้สึกเราก็ดีขึ้นด้วย แล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นด้วย สามสิบ แล้ว
อ่าแล้วมัน
เออ
<chuckles>
เคยมีแบบน้อยใจกับตัวเองไหมว่าพอเป็นวันเดอร์เฟรมนี่เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้จับผิดมาให้โดนว่าอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีน้อยใจบ้าง เออ แต่ว่าก็เข้าใจได้อย่างที่บอกว่าต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง
อืม
แต่ว่าไม่ถึงขั้นจะเปลี่ยนถ่าย เอ็ม วี ใหม่ เปลี่ยนพระเอกใหม่เปลี่ยน
เออ
story ใหม่ใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ไม่ ไม่ค่ะ งบไม่พอ <laughs> งบ
<chuckles> เขาออกเอง
ออกเองหมดเลยแม่
เออ
อืม
โอ้ยอดวิวยอดอะไรมันก็ยังทำงานอยู่เนาะตอนเนี้ย
ทำได้ทำได้ดี
ไปอยู่
ทำได้ดี หนูว่า คือจริง ๆ เพลงเนี้ยมันมีกระแสมาตั้งแต่เริ่มแล้วแหละ เออ หนูก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งสำหรับหนู แล้วหนูก็ หนูรักมันตั้งแต่วันที่แต่งมันเสร็จวันแรกแล้ว
อืมอืมนี่แต่ว่ามันแสดงว่า กระแสดราม่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นไม่ส่งผลกระทบกับเพลงเราใช่ไหมกับเอ็มวี
กับยอดวิวใช่ไหม
อะไรใด
ไม่ได้ส่งผลนะสำหรับส่วนตัว แต่ก็ ก็มีมอนิเตอร์อยู่ตลอด เออแล้วก็
ๆก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่โอเครับได้
ก็ต้องรับแล้วแหละ ได้ รับได้ เออ รับได้
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหม
บอกอะไรแฟน ๆเหรอ?
เออที่แบบเฮ้ยอาจจะตัดสินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยอมรับทุกความคิดเห็นค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นใด ๆ เฟรมอ่านหมดนะ ที่เห็นเงียบ ๆ แบบไม่ได้ ไม่ได้มี แต่ว่าเราจะมีของเราไว้อ่าน
เออ
อ่านหมดค่ะ แล้วก็เข้าใจในทุกมุมมองของทุกคนค่ะ ก็จะพยายามเรียนรู้ แล้วก็เติบโตขึ้นไปเรื่อย ๆ
อืมโอเคขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ชมหนูสวยหน่อยเหรอ?
สวยมากชมตั้งแต่เจอแล้ว
เอาหมุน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 หลังนี่หมุนหลังหมุนหลังเร็วเลิศ
หมุนแบบสามรอบติดเลย เฮ้ยอย่ามืนเดี๋ยวมืนเดี๋ยวมืน
อ่า